ค่ะพอดีให้น้องเขากลับ
ไอ้วอร์ดเดิมคือวอร์ดอะไรนะเนี่ย
อันนี้เป็นเดิมเป็น ซี ซี ยู ที่แรกอาจารย์แล้วก็ตามด้วย
อ๋อ อันนี้ที่ทีมของความสะอาดจากข้างนอกใช่ไหมเนี่ยข้างนอกใช่ไหม
สันรวม ใช่ค่ะคือหนูจะให้น้องเขาออกเพราะว่าเตียงมันใช้ไม่ได้
ดีดีดีเพราะว่าอย่างนั้นอยู่แล้วนะโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวชื่ออะไรแล้วนะ
อ๋อหนูชื่อสุม่วงค่ะ สุม่วงพันถาวรวงศ์ค่ะ
สู่ห้องครับ
สุม่วง
บนนครเหรอ
หนูคนฉวาง
อ๋อ โอเค
ค่ะอาจารย์
เออเออดีแล้วเนี่ยมาดูครับโอเคนะ
อาจารย์ขอบคุณมากค่ะอาจารย์ค่ะ
จ้าจ้า อ๋อ เรามาดูสิตึกเดิมตัวนี้มันคืออะไรอ่ะเนี่ย
เดิมเป็น ซี ซี ยู แล้วก็มาเปลี่ยนเป็นสันรวมค่ะอาจารย์
อ๋อ แล้วไปเมื่อเมื่อก่อนเมื่อก่อนแล้วสันรวมเมื่อก่อนอยู่ตรงนี้เหรอ
เอ่อเขาขอใช้พื้นที่ค่ะอาจารย์สันรวมก็คือจะไปเปิดที่พัสดุนะคะอาจารย์
อ๋อ
คือตอนนี้พัสดุเขารอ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 พัสดุแปลงเป็นวอร์ดสันรวมทีนี้สันรวมเนี่ยเดิมเขาไม่มีพื้นที่แล้วเตียงมันล้นมากค่ะ
ไม่ไม่สันรวมที่เรา
ใช่ค่ะอันนั้นเขาย้ายไป
เราชี้ที่เราชี้ที่เราจะชี้ที่ผมจะทำให้ไง
อ๋อค่ะอาจารย์ค่ะ
อันนี้คือศูนย์แค่เดี๋ยวตอนนี้เริ่มงงๆแล้วแล้วเซเว่นอยู่ตรงไหน
อ๋อเซเว่นอยู่ตึกตรงนี้ค่ะอาจารย์ค่ะ
อ่าโอเคอ่ะ stop ไป
ค่ะ